สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ เราจะมาให้ทีเด็ดมวยกันนะครับ ซึ่งวันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะคัดมาทั้งหมดเนี่ยจัดให้เลยสี่รายแล้วกันนะครับ แต่เป็นสองช่องสุดท้ายแล้วกัน ช่องเจ็ดกับทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ ส่วนใครที่อยากที่จะไปต่อยอดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถกดไปที่ช่องเพื่อนๆได้นะครับ แอดไลน์ไปนะครับ ที่ผักโจ๊กนะครับ พิมพ์ตัว A S I ข้างหน้านะครับ ตัว P ตัว Y สอง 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 U นะครับ ย้ำอีกที A S I ข้างหน้า P Y สอง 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 U นะครับ วันนี้มาลุยกันครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ของมวยรอบบนเสือ หาตั๋วใบที่ห้ากับใบที่หกนะครับ ก็ขอเลือกคู่ที่สองแล้วกันนะครับ รายแรกนะครับ เป็นทางด้านเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ เจอกับทางด้านฤทธิชัยโปรมาไทยหัวหินนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยโคตรชอบเลยทางด้านในเจ้าฤทธิชัยโปรมาไทยหัวหินนะครับ แต่พอมาเจอมวยที่ ไอ คิว จัดจัด ไอ คิว จ๋าๆอย่างเวนอมเนี่ยก็ต้องบอกว่าลำบากเหมือนกันสำหรับทางด้านในเจ้าฤทธิชัยนะครับ แม้ว่าจะอาวุธหนักอาวุธแรง แต่เป็นมวยที่มันไม่มีลูกนำอ่ะลูกนำเข้าไปเวนอมเนี่ยถอยนะครับ ดักเตะดักถีบดักแทงฉลาดกว่า ไอ คิว ดีกว่าเยอะนะครับ ก็ชอบไปที่นั่นในเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิง ถ้าไม่พลาดโดนหมัดหล่นก่อนเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ส่วนรายที่สองนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ เป็นการเจอต้องบอกว่าขึ้นมาวัดชั้นเลยก็ว่าได้ครับกำชัยพอหลักบุญครับเจอกับทางด้านในเจ้าเพชรวิชัยก่อรุ่งธนเกียรติแล้วก็ชอจรบุญเดิมนั่นแหละนะครับ ทางด้านในเจ้ากำชัยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายพอหลักบุญนะครับ ส่วนทางด้านเพชรวิชัยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับ ก็เป็นมวยที่เพิ่งขึ้นมา แต่ผมมองว่าเกรดมวยเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงทางด้านในเจ้ากำชัยนะนะครับแม้ว่าจะช่วงหลังจะชนะมาตลอดนะครับ แต่ก็ชนะเพชรวิเศษชนะศักดิ์ชัยน้อยนะครับ ก็ดูแล้วมันมันมันยังห่างกับทางด้านเจ้ากำชัยที่ช่วงหลังฟอร์มสดฟอร์มแรงฟอร์มห้าวนะครับ แต่ก็กำชัยเนี่ยก็ปล่อย weight ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ได้คนละอย่างเสียกันคนละอย่างนะครับ ก็ยังชอบไปที่กำชัยพอหลักบุญอยู่นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นคู่ รายที่สามนะครับไปที่ทางช่องอมรินทร์นะครับ คู่รองเลยนะครับทองพูนนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ก็ไฟนี้ไปฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจอกับทางด้านไอ้เจ้าหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับ นักมวยเนี่ยตั้งแต่สิงห์ดำแล้วนะครับ พอไปซ้อมอยู่ในค่าย พี เค เนี่ยต้องบอกว่าดูดีขึ้น ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเปลี่ยนที่ซ้อมแล้วทำให้บรรยากาศดีขึ้นแหละนะครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าค่ายสจเล็กเมืองนนท์ซ้อมแล้วมันจะไม่ดีนะครับ แต่ยิ่งเป็นการไปเสริมแกร่งนะครับ แล้วก็อ่ะทองพูนคงไม่เหมือนเดิมแล้วแหละ คงไม่เหมือนไฟต์ก่อนๆที่ว่า ชกไปสาม สามยกเป็นพระเอก ยกสี่อยู่ดียอมเฉย ผมเชื่อว่าหน้าทองพูนน่าจะไม่เป็นแบบนั้นละนะครับ ชอบไปที่ทองพูนนะครับ วันนี้เนี่ยลำหักลำโค่นดีกว่า ทีต่อทีดีกว่านะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะกินหนุ่มสุรินทร์ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนุ่มสุรินทร์ช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้โชว์ฟอร์มดีไปชกที่ช่องเจ็ดก็ดูน่าดูชนะได้เลยนะครับแต่ก็อ่ะนั่นแหละวันนี้ข้ามศึกข้ามสายมายังไงก็ให้มวยในศึกในสายก่อนแล้วก็ซ้อม พี เค ด้วยผนึกกำลังกับทางด้านสจเล็กเมืองนนท์อีกด้วยนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการนะครับปังตอพอหลักบุญนะครับวันนี้ตอบหนักให้ปอนหนึ่งเจอกับชูซับนะครับสอสละชีพเคยชนะกันมาแล้วนะครับแล้วผมก็มองว่าทางด้านปังตอเนี่ยมาก็ยังเหลื่อมๆกว่านะครับเรื่องของเกรดมวยชั้นมวยยังเหลื่อมๆกว่านะครับแล้วก็เป็นนักมวยที่ก็ตั้งเป้าอยากจะกลับไปล่าแชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีด้วยนะครับก็จริงๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นเจอกับรักแหละนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วมัน รักมันยังเจ็บอยู่นะครับมันยังเจ็บมันยังร้าวอยู่ก็เลยอ่ะโยกมาเจอกับทางด้านในเจ้า ชูซับไปก่อนนะครับอ่ะผมจัดไปที่ทางด้านไอ้เจ้าปังต่อนะครับดีกว่าแน่อ่ะเดี๋ยวสรุปให้สี่รายสี่คนที่ให้กันไปเนี่ยมีเวนอมนะครับมีกำชัยมีทางด้านในเจ้าทองพูนและก็ทางด้านในเจ้าปังต่อนะครับอ่ะนี่คือที่เด็ดเต็มตีนของผมแชมเปี้ยนนะครับที่มาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกๆช่องทางที่ออกไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ปิดท้ายนะครับวันนี้ชิงฟุตบอลโลกแล้วนะครับก็ชอบไปที่ฝรั่งเศสนะแต่ยังไงก็ยังยังเอาใจช่วยเมสซี่ให้ได้แชมป์โลกแหละแต่เชื่อว่าเก้าสิบนาทีฝรั่งเศสดูเหลื่อมๆกว่านะครับอ่ะวันนี้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนลาไปก่อนสวัสดีครับ